สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การที่ทรัมป์นะครับเป็นคนที่เรียกว่า flip flop นะครับคือกลับไปกลับมานะไม่รักษาสัจจะนะจนมีคนทั่วไปนะครับให้สมญานามนะหรือว่าฉายานะเชิงล้อเลียนนะหรือว่าการทำมีมเขาเนี่ยแหละครับว่า TACO นะครับหรือว่าทรัมป์เนี่ยนะปอดแหกเสมอ สิ่งนี้นะครับอาจกลายเป็นนะจุดอ่อนสำหรับเขาเองนะครับในอนาคตนะซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนักนะครับ แล้วก็ทำให้นะมี สภาวะนะการลงทุนของโลก นะที่เกิดความไม่แน่นอนนะซึ่งไม่เป็นผลดีนะครับต่อการเจริญเติบโตนะของเศรษฐกิจโลกนะครับอย่างแน่นอนที่สุด โลกาภิวัตน์นะครับการค้าเสรีแล้วก็ความพยายามนะครับในการ ขจัดนะครับการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะที่ผ่านมาหลายทศวรรษนะครับนะในช่วงศตวรรษที่แล้วเนี่ยนะครับ ได้สร้างทิศทางแนวโน้มนะการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกและของแต่ละประเทศนะครับที่พอคาดการณ์ได้นะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงนะที่สร้างความมั่นใจในการลงทุน แล้วก็การบริโภคนะครับที่สอดคล้องกันระหว่างความจริงนะครับและก็การคาดการณ์นั่นเอง แต่พอมาถึงทุกวันนี้นะครับนะการสิ้น globalization นะครับหรือว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยนะครับนะก็ดีนะครับแล้วก็สงครามการค้านะครับของสหรัฐนะครับกับทั่วโลกก็ดีนะครับ นะหรือว่าความขัดแย้งนะในการแข่งแย่งชิงอำนาจอิทธิพลนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกก็ดีนะครับ ล้วนสร้างความเสี่ยงแล้วก็ความไม่แน่นอนนะครับทางการลงทุนและก็การบริโภคนะครับของโลก และของแต่ละประเทศเองด้วยนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่นะนักลงทุนนะครับแล้วก็มนุษย์โลกเนี่ยไม่ต้องการนะ คือมนุษย์ส่วนใหญ่ต้องการความแน่นอนนะไม่ต้องการความไม่แน่นอน นะซึ่ง นะมันก็จะนะ ซึ่งหลายอย่างนะครับที่ทรัมป์เนี่ยทำภายใต้อุปนิสัยแล้วก็นะพฤติกรรม นะครับ ที่กลับไปกลับมาของเขาเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับนะส่วนตัวนะผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับทั่วโลกนะก็จะหมดนะความเชื่อถือนะความเชื่อมั่นนะครับต่อเขา ซึ่งก็เป็นอันตรายนะครับต่อเศรษฐกิจโลกนะครับที่กำลังเรียกว่าสุ่มเสี่ยงนะเข้าสู่สภาวะ Great Depression แล้วก็การฟื้นตัวนะครับจากสภาวะนะเศรษฐกิจฝืดนะครับแล้วก็ตกต่ำอยู่นะครับในขณะนี้ น่าทำให้สหรัฐเองนะครับก็เกิดความสูญเสียนะความน่าเชื่อถือนะในบทบาทของผู้นำโลกได้นะครับติดตามต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ